ตาหลานขนฟืนไปเฮ็ดถ่าน โอ้ย ได้ละเที่ยวหนึ่ง เก่งแท้หวา
ยายยายจะสิไปใต้ตกเบ็ดนั่นบ่
บ่ ยายเฮ็ดแนวกิน
หืม
ยายเฮ็ดแนวกิน
บ่เอาปลามีตัวหนึ่งไม่เห็นแนวกินเด้อ
เก่งแท้ขนฟืนช่วยตา ได้ละเที่ยวหนึ่ง
ตั้งนี้เก่าจังเอามือเดียวเลย
โอ้ย
นี่นี่นี่ตั้งนี้กาด
จับดีดี จักเที่ยวแล้วสิเบิด
นี่
หึ
ไปมือเดียว
หึ
ชิวชิวใหญ่
เสียงรถหยังดังเนี่ย
ชิวชิว
เอ้า
ชิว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 ใหญ่
หมูหันออกได้ติ
มันยกใหญ่ก็ขึ้นได้น่ะ
หึ
ฟังปืนนะใหญ่มันนั่งไปแล้ว
เออ หมูหันก็ โอ้ เก่งแท้น้อ เที่ยวที่สองล่ะ โอ้ย ตาได้กินขนมอยู่ตั่วนี้ เก่งเก่งเก่งเบิ่งหนทางนำแหน่ล่ะ เออ พู้น <laughs> เออ เที่ยวที่สาม มาแล้ว ไปเข็นไปเว้ย เก่งตั่วเป็นบ่าวแหละ เฮ็ดเวียกช่วยตาก็ได้ล่ะ โอ้ ขี้โปม จับระวังมันเด๋อค้าง เอาลงดีดี ตาสิเอาขึ้นแล้วเด้ โอ้
<laughs>
ฟืนสิถูกมัน
มูจะเกี่ยวด้วยนะ
บ่
เออมูจะเกี่ยวนั่น
โอ้ย โอ้ย
<laughs>
บ่มีเลขบ่นี่ เบิ่งเลขกันนะ
มีเหล็กอยู่ป่ะ
บ่ หมูยายแก้ว
หมูจะเกี่ยวเอาเหล็กใหม่
ปวกกินนะ
นั่นได้ได้ศูนย์สี่
โอ้ ศูนย์สี่
มันเป็นหมอดูอ่า
โอ้
ศูนย์สี่
หมอใบหวย
สองตา มองข้างหลังมัน สองกับเป็น กับเป็น
ถือดีๆไม่นัก
กับ กับเป็นสี่กับออกสี่ ศูนย์สี่
อืม
ร่วมขานำ เป็นศูนย์สี่
เออ
ไปซื้อ
เออ
อืมจบ นับไปน้ำเรียงมันไปน้ำ
ว้า ไปเก่ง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  ดูหนทางด้วยนะจ๊ะ อยู่
แข็งแข็งกดแดง
เออเบิ่งหนทางนำลูกหละ เก่งเว้ย คนเก่งของตา โหนเสียงทอโอ้ย <laughs> กดกด นู่น เที่ยวที่สี่ ไปไป ถอยตูดไปหาตาสิ เออ โอ้ยมาแตก
บานถอยตีด
เออ
ตีด
เก่งเลย
นักหนูเมียงค่ะ
ดักกระแต อืม
รักกันนะ
ดักมันมากินนั่น โอ้ ของใหญ่
ของไงตังรับอยู่
คนจักไปเอง ตีเลย
โอ้เสียงรถ
หมูใหญ่อยู่ปะ
ไปแล้วเอานี่ดิ ไป
เดี๋ยวสุดท้ายละ
มา เอ๊ะอย่างไร
ไป
<laughs> โอ้ ดันดันดัน
ไป ออกเด้อหมูอีกอย่าง
เออ ไปไปเก่ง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 
ออกตรงเด้อ
หมูย่ายมันไปใส่ดอกมันถาย่ายอยู่นี่ กดกดกด
ตัวใหญ่
ฮะ เที่ยวที่ห้า แม่แตกแม่แตน หมูจ้ามันก็ยังถ่ายอยู่นี่เด้เห็นตาไว้แวว จับไว้ละ
ขอแหลกเนี่ยยิ้มค่ะ ไม่เกี่ยวกับใครยังลืมก็กันยังเอาเหล็กใหม่กัน
เนี่ย
รถผมเจ้าตัว
พอแต่งมาแต่ร้านไหนนี่
ล้าน บังไม้ไผ่
เบิ่นเบิ่งเบิ่นเบิ่ง เฮ้ย ตอนทาลูกค้าแม่นบ่
ตัวราคามาเบิ่นไง
<laughs> อิหยังนั่น
สเก็ตไฟ
<laughs> เสียงสะเก็ดไฟก็มี โอ้ย
เอาหมูใหญ่
ไปลูกละ
ไอ้ออกละ หมูใหญ่
ขี้แตกเนาะมึง <laughs> มาหลีกรถเขา ว่าไปเล่นน้ำมันจะใส่แล้วนั่น เปียกเบิด กดกดกด หมูแฮมไปใส่ เก่งหลายตากับหลาน หาเที่ยวเลย พู้น เอาฟืนไปใส่เตา